คุณผู้ชมที่ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ยี่ห้อ Dell หลังจากที่ล้างเครื่องติดตั้ง Windows ลงไปใหม่ ทราบไหมครับว่าเครื่องยังคงทำงานได้ไม่สุด ไม่เต็มประสิทธิภาพ เรามีวิธีง่ายๆในการลงไดรเวอร์เพื่อให้เครื่องทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด วิธีการก็เป็นดังต่อไปนี้ครับ ให้คุณเปิดเว็บไซต์ Support Assist ซึ่งเป็นของบริษัท Dell นะครับ คลิกไปที่หัวข้อ Download and Install เพื่อที่จะทำให้ระบบ Windows รู้จักกับเครื่อง Dell ที่เราใช้ว่าเป็นรุ่นอะไร และจะทำการเตรียมไดรเวอร์ให้ตรงเฉพาะรุ่นนี้เราจะได้ไม่ต้องค้นหาและทดลองกันให้เหนื่อย แบบนี้ง่ายมากครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้กด Open File เพื่อติดตั้งเลย เมื่อ Windows รู้จักกับเครื่องคอมพิวเตอร์ Dell ที่เราใช้ ตอนนี้ให้เรากดไปที่ Driver and Download รายการที่เห็นก็คือ driver ทั้งหมดที่เราควรจะติดตั้งลงไปในเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ ให้กดดาวน์โหลดและติดตั้งได้เลยครับ บางรายการหลังจากที่ติดตั้งแล้วมีความจำเป็นต้องรีสตาร์ทเครื่องหลังติดตั้งนะครับ จะเห็นว่าวิธีการนี้ง่ายและก็ทำได้ด้วยตัวเองไม่ยากเลยครับ หากคุณผู้ชมมีคำถามเขียนลงมาใต้วิดีโอนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ